สวัสดีค่ะ พบกับเบนในรายการ MAMABEN รายการที่ตอบโจทย์ทุกเรื่องราวสำหรับครอบครัวยุคใหม่ เพื่อชีวิตที่สมดุลค่ะ Healthy Family ในวันนี้นะคะเบนมีหลากหลายเรื่องราวดีๆของทุกคนในครอบครัวมาฝากกัน โดยเฉพาะเรื่องราวสำหรับสุขภาพของเจ้าตัวน้อยวัยเบบีไปจนถึงพี่ๆจอมซนเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนั้นเบนว่าเราไปชมไฮไลท์ของทางรายการกันก่อนดีกว่าค่ะ วิธีดีๆในการแก้ท้องผูกสำหรับลูกน้อยนะคะ เริ่มแรกคุณพ่อคุณแม่ควรฝึกให้ลูกได้ออกกำลังกายบ้าง โดยการขยับแขนขยับขาพลิกคว่ำหรือพลิกหงาย โดยทั่วไปการดูดนมจากขวด น้ำนมจะไหลตลอดเวลาแม้ว่าลูกไม่ได้ออกแรงดูดค่ะ สำหรับว่าที่คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ตอนนี้นอกจากจะมีสรีระที่แปรเปลี่ยนไปแล้ว บางท่านยังมีอาการปวดหลังตามมาให้รำคาญใจอีกด้วยใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเบนนะคะในช่วง Special Family ค่ะ ซึ่งวันนี้เบนมีแขกรับเชิญคนพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกันเกี่ยวกับหลากหลายทักษะและเทคนิคดีๆในการเลี้ยงดูลูกน้อยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Happy Baby ค่ะ ในวันนี้เบนขอหยิบยกเรื่องท้องผูกนำมาพูดคุยกัน ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาสำหรับเจ้าตัวน้อยนั่นเอง เชื่อไหมคะว่าเด็กเกือบ1ใน3จะต้องทนทุกข์ทรมานกับอาการนี้ รู้อย่างนี้แล้วคุณพ่อคุณแม่จึงควรใส่ใจนะคะ เพื่อที่จะได้รับมือกับอาการนี้ได้อย่างฉับไวและถูกวิธีนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้เบนก็มีวิธีง่ายๆเลยที่จะช่วยสังเกตว่าลูกของเราท้องผูกหรือไม่ รวมไปถึงสาเหตุของอาการนี้ และก็วิธีแก้อาการนี้ เพื่อให้ลูกของเรานั้นได้ขับถ่ายได้สบาย และก็มีความสุขในทุกๆวันค่ะ วิธีดีๆในการแก้ท้องผูกสำหรับลูกน้อยนะคะ เริ่มแรกคุณพ่อคุณแม่ควรฝึกให้ลูกได้ออกกำลังกายบ้าง โดยการขยับแขนขยับขา พลิกคว่ำหรือพลิกหงาย ถัดมาคุณพ่อคุณแม่ควรนวดท้องให้ลูกอยู่เสมอ โดยกะระยะตามความกว้างของนิ้วให้ได้ จุดที่ต่ำกว่าสะดือลูก 3 นิ้ว แล้วใช้ปลายนิ้วกดเบาๆ แต่หนักแน่นจนเจอก้อนแข็งๆ กดอย่างเบาแต่สม่ำเสมอต่อสัก 3 นาที ส่วนเรื่องการเปลี่ยนนมผสม คุณพ่อคุณแม่ควรลองปรึกษาคุณหมอดูนะคะ และเรื่องการให้อาหารเสริม แนะนำว่าถ้ามีเวลาควรจะทำให้ลูกทานเองดีกว่าค่ะ แต่ถ้าไม่มีเวลาแล้วให้ลูกกินข้าวบดสำเร็จรูป แนะนำให้เลือกเป็นแบบที่ทำจากข้าวบาเล่หรือข้าวโอ๊ต และถ้าลูกโตพอที่จะทานผักผลไม้ได้ ก็ควรฝึกให้ลูกได้กินในทุกๆมื้อของแต่ละวันด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรเพิ่มปริมาณการบริโภคน้ำให้ลูกด้วย เพื่อที่อึของลูกจะได้นิ่ม โดยถ้าลูกอายุ 2 เดือนขึ้นไป ให้ผสมน้ำลูกพรุน 1 ออนซ์กับน้ำเปล่า 1 ออนซ์ให้เจือจาง แล้วให้ลูกดูดวันละ 2 ครั้ง พออาการดีขึ้นก็เริ่มให้น้อยลงได้ค่ะ สุดท้ายถ้าอึลูกแห้งและแข็งจนทำให้ผิวที่บอบบางบริเวณช่องทวารหนักฉีกขาด คุณพ่อคุณแม่ควรทาโลชั่นว่านหางจระเข้ที่บริเวณดังกล่าว หรืออาจใช้ปิโตรเลียมเจลทาก็ได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับสาเหตุและวิธีแก้ดีๆในเรื่องอาการท้องผูกรู้อย่างนี้แล้วคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านก็นำไปปรับใช้กับเจ้าตัวน้อยละกันนะคะเพื่อที่ในทุกๆวันของเจ้าตัวน้อยของเราเนี่ยจะได้ happy มีความสุขโดยไม่มีเจ้าท้องผูกมาคอยกวนใจค่ะสำหรับช่วงหน้านะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่กำลังสงสัยอยู่เกี่ยวกับเรื่องกินนมแล้วทำให้ฟันผุแล้วก็ต้องติดตามในช่วง My Toddler ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วง My Toddler ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงมีคำพูดที่ว่ากินนมแล้วทำให้ฟันผุ เบนเชื่อเลยค่ะว่าหลายๆท่านเนี่ยก็อยากจะรู้ที่มาของคำคำนี้ วันนี้เบนจะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กับคำถามเหล่านี้กันค่ะ
เอ๊ะ เด็กที่กินนมจากขวดแล้วทำให้ฟันผุนั้นเป็นเพราะอะไรนะ และเฉพาะเด็กที่กินนมผสมจากขวดหรือไม่อย่างไรคะ โดยทั่วไปการดูดนมจากขวด น้ำนมจะไหลตลอดเวลาแม้ว่าลูกไม่ได้ออกแรงดูดค่ะ น้ำนมจึงมักเอ่อล้นแช่ฟันเป็นระยะเวลานานกว่าการดื่มนมจากแก้วนั่นเอง สังเกตได้ว่าการดูดนมจากขวด นมจะไหลผ่านซี่ฟันหน้าโดยตรง ซึ่งทำให้เชื้อแบคทีเรียในช่องปาก มีเวลาเปลี่ยนน้ำตาลแลคโตสในนมให้กลายเป็นกรดได้ ซึ่งไปละลายแร่ธาตุออกจากตัวฟันทำให้เกิดฟันผุได้ แต่ถึงอย่างไรเด็กที่ติดนมขวดก็ไม่ได้เกิดโรคฟันผุทุกคนนะคะ เพราะอยู่ที่พฤติกรรมในการเลี้ยงดูมากกว่า รวมไปถึงการละเลยในการทำความสะอาดช่องปากและฟันหลังดื่มนมนั่นเอง นอกจากนี้การดูดน้ำหวาน น้ำผลไม้จากขวด หรือการเติมน้ำตาล น้ำผึ้งลงในนม และน้ำดื่ม ก็มีส่วนทำให้ฟันผุได้ง่ายอีกด้วยค่ะ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นมีคำแนะนำในการกินนมเพื่อป้องกันฟันผุอย่างไรบ้างคะ ในเรื่องการกินนมควรปรับเวลากินให้เหมาะสมค่ะ ควรงดมื้อนมในตอนกลางคืน และไม่ปล่อยให้เด็กดูดนมหลับคาขวด ที่สำคัญควรให้ลูกดื่มน้ำตามหลังจากกินนมเสร็จทุกครั้งด้วยนะคะ นอกจากนี้ควรฝึกให้ลูกได้เริ่มดื่มนมจากแก้วแทนนมจากขวดด้วย และควรพาลูกมาพบทันตแพทย์ เพื่อจะได้รับความรู้และแนวทางในการดูแลสุขภาพในช่องปากให้ถูกวิธีค่ะ ส่วนการทำความสะอาดปากและฟันนั้น ควรทำความสะอาดช่องปากตั้งแต่ลูกยังเล็ก เมื่อลูกฟันขึ้นแล้ว ควรเริ่มแปรงฟันให้โดยเริ่มจากใช้แปรงขนอ่อนก่อน และควรฝึกลูกบ้วนปาก เมื่อลูกสามารถทำได้คล่อง ก็เริ่มหัดลูกให้ใช้ยาสีฟัน ที่สำคัญควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละ 1-2 ครั้งด้วยค่ะ
ช่วง Smart Kids ค่ะ วันนี้นะคะมันอยากจะชวนคุณพ่อคุณแม่สังเกตดูนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนเนี่ยกำลังเข้าสู่ช่วงสุขภาพที่ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็มีภาวะในเรื่องความอ้วนด้วยจะดีแค่ไหนคะหากเราสามารถเลี้ยงลูกของเรานั้นให้เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ไม่อ้วนค่ะ ศาสตราจารย์ดรเอเวอรี่ ไฟเกนบามได้อธิบายไว้ค่ะว่าเด็กๆควรได้ออกกำลังกายทันทีที่เขาทานได้แต่ไม่ใช่การออกกำลังกายแบบผู้ใหญ่นะคะเพียงแค่ให้เด็กๆนั้นได้มีโอกาสขยับร่างกายตามความเหมาะสมเท่านั้นเองค่ะในวันนี้เบนก็มี4เทคนิคดีๆนะคะที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่นั้นชวนลูกๆมาออกกำลังกายได้สนุกและก็ทำได้จริงค่ะ
เคล็ดลับดีๆที่จะทำให้ลูกได้ทำกิจกรรมพร้อมออกกำลังกายไปในตัว 1. พาลูกไปสนามเด็กเล่น บาร์โหนเล็กๆจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อส่วนบนของร่างกาย การปีนข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆก็เป็นการเสริมสร้างกระดูกและความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อขาอีกด้วย แม้แต่เล่นชิงช้าก็ยังมีประโยชน์ต่อการทรงตัวนะคะ แถมทุกอย่างในสนามเด็กเล่นก็น่าสนุกกว่าไปฟิตเนสเป็นไหนๆเลย 2. เล่นเกม เตะบอล วิ่งไล่จับ กระโดดเชือก กระโดดกบ โก่งตัวเหมือนแมว และเกมคลาสสิกอีกมากมาย ที่ตอนคุณพ่อคุณแม่เป็นเด็กๆก็ต้องเคยได้เล่น ทั้งสนุก ทั้งเพลิดเพลิน ชนิดที่ว่าลืมไปเลยว่าการเล่นเกมนั้นทำให้ได้ออกกำลังกายไปในตัวอีกด้วย 3. ช่วยทำงานบ้าน เช่นล้างรถ ตอนที่ละเลงแชมพูบนตัวรถ ฟองสบู่นั่นแหละดึงดูดใจเด็กๆได้ดีนัก หรือปลูกต้นไม้ ทั้งขุดทั้งตักบวกกับได้รดน้ำ สนุกและน่าสนใจกว่าสิ่งใดเป็นไหนๆ แต่กิจกรรมต่างๆนั้นควรใช้เวลาประมาณ 60 นาทีนะคะ 4. เล่นกีฬาแบบไม่ผูกมัด พาเด็กๆไปลองหัดกีฬาง่ายๆ อย่างยิมนาสติก เทควันโด ว่ายน้ำ ลองสังเกตดูว่าลูกชอบแบบไหนมากที่สุด สิ่งสำคัญคืออย่าตั้งกฎว่าต้องไปสัปดาห์ละ 3 ครั้งนะลูกนะ การต้องทำอะไรเป็นเวลาอาจทำให้เด็กๆเบื่อ และอาจลงเอยด้วยความเกลียดหรือเลิกรากันไปเลยค่ะ
นี่ก็คือหลากหลายวิธีดีๆนะคะ ในการชวนลูกออกกำลังกายที่คุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปปรับใช้กับเด็กๆที่บ้านได้ง่าย ๆ เลยนะคะ แต่อย่าลืมค่ะว่าสิ่ง
สำหรับว่าที่คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ตอนนี้นอกจากจะมีสรีระที่แปรเปลี่ยนไปแล้ว บางท่านยังมีอาการปวดหลังตามมาให้รำคาญใจอีกด้วยใช่ไหมคะ วิธีง่ายๆที่จะช่วยบรรเทาอาการนี้ในเบื้องต้นได้นั้นก็คือ คุณแม่ควรปรับเปลี่ยนท่าในการยกของหนักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทาง กล่องใส่ของ หรือแม้แต่ตอนอุ้มลูกคนโต คุณแม่อย่าก้มตัวจนแผ่นหลังโค้งโก่ง แล้วยกของขึ้นมา เพราะจะทำให้จุดที่ต้องออกแรงมากที่สุดนั้นกลายเป็นหลังและเอวค่ะท่าที่ถูกต้องนั้นคือ ย่อเข่าลงคล้ายท่านั่งยองๆ หยิบของ แล้วค่อยๆยืดตัวขึ้น ให้แขนขาเป็นจุดรับน้ำหนักแทนค่ะ
เต็มอิ่มไปแล้วนะคะกับสาระดีๆที่เบนนำมาฝากกันในวันนี้ ก่อนจะจากลากันเบนก็มีเคล็ดลับวิธีดีๆ ที่จะช่วยบรรเทาอาการปวดหลังให้กับว่าที่คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากรู้ถึงเรื่องโภชนาการสำหรับเจ้าตัวน้อย รวมไปถึงวิธีฝึกเจ้าตัวน้อยทานข้าวด้วยแล้วก็ต้องติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆกับโครงการ The Venice Park แล้วพบกับเบนและรายการ MAMABEN ได้ทุกๆวันในเวลาเดียวกันนี้ทาง SODA Channel DTV ช่อง 8 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเบนนะคะในช่วง Special Family ค่ะ ซึ่งวันนี้เบนมีแขกรับเชิญคนพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกันเกี่ยวกับหลากหลายทักษะและเทคนิคดีๆในการเลี้ยงดูลูกน้อยนะคะ ซึ่งตอนนี้แล้วเบนอยู่กับคุณแม่ภาวิดีอโนไทยไพบูลย์และน้องชวินอโนไทยไพบูลย์หรือคุณแม่เจินกับน้องอิงจื้อนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นคุณแม่เจินกับน้องอิงจื้อนะคะ ตอนนี้น้องอิงจื้ออายุกี่ขวบแล้วคะ
อายุ3 ขวบ 5 เดือนค่ะ
3 ขวบ 5 เดือนนะคะ แล้วตอนนี้น้องเข้าโรงเรียนหรือยังคะ
เข้าแล้วค่ะ อยู่อนุบาล
ค่ะ
1ค่ะ
ไปโรงเรียนสนุกไหมคะ ได้ข่าวว่าคุณแม่เป็นคอลัมนิสต์ของคอลัมน์ Cooking at Home ของนิตยสารแห่งเล่มหนึ่งใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วนี้อยากทราบค่ะว่าวิธีดีๆที่คุณแม่เลี้ยงดูลูกน้อยเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก่อนอื่นนะคะก็คือเราจะต้องมองที่ความสุขของเขาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเราไม่ต้องไปเร่งอะไรว่า เขาเกิดมาเนี่ยพัฒนาการของเขามันตรงกับหนังสือไหม
อืมค่ะ
นะคะ เล่มนี้ว่าอย่างนี้อย่างนี้เราก็ไปติ๊กตามใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณแม่บางท่านอาจจะเป็นก็คือเอ๊ะลูกฉันติ๊กตรงนี้เอ้ยมันไม่ได้ตรงนั้นตรงนี้ใช่ไหมคะก็จะเครียดนะคะก็คือคุณแม่ก็ปล่อยให้น้องเขา
ค่ะใช่ ค่ะ โตไปตามวัย
พัฒนาตามวัยของเขาเพราะว่าเด็กแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันถูกต้องไหมคะ
อืมค่ะ ใช่เลยค่ะ
ก็คือเขาได้ยังไง เขาก็เป็นตัวของเขาเองเขาก็มีความสุขของเขาเราไม่ต้องไปเร่งเขานะคะ
อืมค่ะแล้วนี้น้องซนไหมคะเพราะว่าเข้าอนุบาลแล้ว
เอาเรื่องซนเนี่ย เป็นธรรมดาของเด็กๆถูกต้องไหมคะ
อืมค่ะใช่ใช่เลยค่ะ
เด็กซนเนี่ยดีกว่าเด็กที่อยู่เฉยๆนะคะ
อืมค่ะเพราะว่าเหมือนกับเขาได้มีการเรียนรู้แล้วก็ได้พัฒนาในแต่ละวันที่แบบ
อืม
จริงๆที่ได้นอนโดแนด้วย
เราได้เห็น ค่ะใช่เราได้เห็นถึงพัฒนาการของเขาในแต่ละวันที่ก้าวหน้าขึ้นไปด้วยเนาะค่ะแล้วอย่างงี้มีแบบ
ใช่ค่ะ
คุณแม่สอนอะไรน้องบ้างเป็นพิเศษไหมคะแบบว่าเกี่ยวกับการนับเลขหรือว่าการเกี่ยวกับเรื่องภาษาอะไรประมาณนี้มีไหมคะ
อ๋อเราก็มีแทรกด้วยนะคะทั้งคุณแม่คุณพ่อ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็คือเราจะต้องดูว่า ช่วงเวลาไหนที่เขากำลังเล่นอะไรอยู่แล้วมันสามารถดึงเข้ามา
อืม อ๋อค่ะ
อย่างสมมุติว่า เราเขาเห็นไข่ เขาก็นับไป1 2 3เราก็ท่องไปหรือเรา
อืมค่ะ
อุ้มเขาตอนเด็กๆนะคะก็คืออุ้มลงบันไดถึงเขาจะไม่รู้พูดไม่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลงบันไดเราก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อืม ค่ะ
แค่นั้นพอจะมีสัก20ขั้นก็ไม่ต้องนับขนาดนั้นก็ได้ค่ะเขาก็จะจำนะคะ
ก็ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ถึงเขาจะนับไม่ได้ก็
เหมือนกับ
แทรกเอาค่ะ
ค่ะแล้วพอได้ฟังบ่อยๆเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่
ได้ได้ยินบ่อยๆก็จำได้ในสิ่งที่คุณแม่สอนในแทรกไปในแต่ละวันนั่นเองเนาะค่ะแล้วตอนนี้น้องเข้าโรงเรียนแล้ว
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ เข้าแล้วค่ะ
ก็แล้วคุณแม่มีวิธีอย่างไรในการเตรียมตัวก่อนที่น้องจะเข้าโรงเรียนอะคะ
ก่อนจะเข้าโรงเรียนเนี่ยก็คือเราจะต้องดูว่า ดูโรงเรียนก่อนค่ะ
อืมค่ะ
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดด้วย
อืมค่ะ
ค่ะ ก็จะต้องดูว่า โรงเรียนไหนเหมาะสมกับเราแล้วก็ใกล้บ้านด้วย
หลังมาแจก
ก็คือ บางทีเนี่ยก็คือบ้านคุณแม่อยู่อำเภอบัวใหญ่นครราชสีมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีว่าเอออากงอาม่าอยากจะให้มาเรียนที่อำเภอเมือง
อืม
ทีนี้เราก็คิดว่า มันไกลเกินไปค่ะ
ไกล อะเนาะค่ะ ค่ะแล้วคุณแม่มีวิธียังไงที่แบบว่าจะเตรียมตัวน้องก่อนที่น้องจะเข้าโรงเรียนบ้างคะ
อ๋อก่อนที่จะเข้าโรงเรียน
ค่ะ
เราก็ต้องไปดูโรงเรียนให้น้องก่อนนะคะว่าโรงเรียนไหนที่เขามีเตรียมอนุบาล
อืมค่ะ อืม
หรือเนอร์เซอรี่นั่นแหละค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็ดูว่าคุณแม่เนี่ย ไปดูกับน้องนะคะ
น้องตอนนี้เหรอ
ใช่ ไปเนอร์เซอรี่มาค่ะ
ค่ะ
ก็คือไปกับน้องด้วยว่าโรงเรียนนี้เข้าไปขอดูเลยนะคะว่า
ไปบ้านนะ
น้องชอบไหมบรรยากาศแบบนี้
ดี
อืมแล้วเขาก็
เลย
ไป
สอนยังไงอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ซื้อ
ใช่ค่ะ
แล้วแบบอยู่ที่บ้านเนี่ยก็คุณแม่ฝึกวินัยยังไงบ้างเอ่ยแบบว่าเพราะว่าไปโรงเรียนแล้วเนี่ยก็จะต้องแบบ
ไม่ ไม่ บอกดิจื้อดื้อ
ทำตามที่คุณครูสอนบ้างแล้วก็ต้องเข้าสังคมกับเพื่อนๆแล้วอย่างงี้คุณแม่แบบว่ามีฝึกอะไรจากที่บ้านไว้ก่อนไหมคะเรื่องวินัยบ้าง
ตัวนี้คือพี่น่ะพาเขาไปโรงเรียนบ่อยๆค่ะ
อืมค่ะ
เพียวๆเลยค่ะก็คือเราจะไม่ได้ว่า
บอก จ้าหนู
คุณลูกต้องไปโรงเรียนนะอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือ
มาม่าดูจ้าหนูสิ มาม่าดูจ้า
พี่น่ะพาเขาไปโรงเรียน
มา
พาไปโรงเรียนแล้วก็
แล้วก็ได้ไปดูข้างใน
ให้เขาได้สัมผัสบรรยากาศ
อืมค่ะ
แล้วไปเจอเพื่อนๆ
อ๋อ
ก็ได้เล่นของเล่นก่อนก่อนอื่นคือไปดูของเล่นเลยว่าเขาชอบโรงเรียนนี้
อืม ใช่ค่ะ
ของเล่นเนี่ยจะดึงดูดความสนใจเขาก่อน
อืมค่ะ
แล้วก็ได้ไปเจอคุณครูได้พูดคุยแล้วก็เลย สมัครเรียนเป็นเดือนเดือนไปก่อนค่ะ
อ๋อค่ะแบบให้น้อง
ค่ะ ก็คือก่อนหน้านั้น
ชินกับโรงเรียนด้วยใช่ไหม
จะอะไร
ใช่
คะกับ
เนี่ย
ค่ะ
สังคมแล้วก็บรรยากาศด้วยเนาะแล้วก็เขาก็จะพัฒนาไปเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างงี้คุณแม่เห็นความแตกต่างระหว่างก่อนไปโรงเรียนกับหลังจากไปแล้วน้องพัฒนาอะไรขึ้นบ้างคะ
โอ้โฮมันเยอะมากเลยค่ะ
อืม
คือเขาไปโรงเรียนกับอยู่กับบ้านเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ
ไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ ก็คือคุณอยากแนะนำให้คุณแม่นะคะลองไป แอบดูค่ะแอบดูตามช่องกระจกหรืออะไรก็ได้ก็คือเวลาที่เขาเราส่งให้คุณครูแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีเวลาก็ไปแอบดูเขาบ้างก็จะเห็นเลยนะคะว่า
ค่ะ
มันไม่เหมือนกับที่บ้านที่บ้านเนี่ยเราจะดูเหมือนกับว่าเขาซน
อืม
เขาดื้อทำไมเขาไม่ทำตามแต่อยู่ที่โรงเรียนเนี่ยจะเป็นคนละคนก็คือเชื่อฟัง
เฮ้ย มาม่าดูมาสิ จะไปดู
จะมีว่ากล้าถามกล้าคุยกับคนแปลกหน้า
อ๋อค่ะ
เออ ค่ะ
นี่ก็แสดงว่าโรงเรียนนี้ก็คือแบบ
เอาไปเจ็บไหมจ๊ะ
ช่วยให้ลูกได้มีพัฒนาการในเรื่องแบบเกี่ยวกับ
มาม่า
สังคม
ใช่ค่ะ
ใช้เยอะมากเลย
เนี่ย
ใช
เนาะ
ที่จะไป
่
แล้วก็คราวนี้ในเรื่องของวิชาการความรู้น้องก็ได้มากขึ้นอีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างงี้ เห็นคุณแม่เป็นคอลัมนิสต์ของ เกี่ยวกับ Cooking at Home นะคะเสร็จแล้วคราวนี้อยากจะทราบถึงแบบวิธีดีๆที่เกี่ยวกับว่าในการเตรียมอาหารเพื่อให้ลูกน้อยนั้นไม่เบื่ออาหารแล้วก็แบบได้โภชนาการที่แบบครบถ้วนเลย
อืม
คุณแม่เตรียมยังไงบ้างคะ
ค่ะ ตัวนี้ก็คือ ตอนที่ท้องนะคะคุณแม่เตรียมตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็คือเป็นคนที่ไม่ได้ทำอาหารเก่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ก็คือพอเราท้องแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะพอเวลาที่ลูกได้3เดือนแล้วเราจะต้อง เริ่มอาหารเสริมเนี่ย
อืม
จะกินเฉพาะ อาหารสำเร็จเหรอมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
อืมค่ะใช่ค่ะ
เราก็ต้องทำเองไม่มีขายหรอกค่ะอาหารถุงสำหรับเด็ก
ค่ะ เด็กแรก
เล็กแรกเกิดหรืออะไรพวกนี้ก็คือเราจะต้องทำเอง
เล็กๆอะไรอย่างงี้เนาะ ค่ะ
ก็จะต้องเริ่มจากอาหารอ่อนหรืออะไรเราก็ต้อง เริ่มจากกล้วยบดอะไรทุกท่านก็น่าจะทราบนะคะก็คือ
ค่ะ
พัฒนาความอ่อนของอาหาร
อาหารอืม
แล้วก็ค่อยๆเพิ่มพอเขามีฟัน เราก็เพิ่มให้แข็งขึ้น
ค่ะ
อันนี้ก็คือคุณแม่จะได้เรียนรู้จากหนังสือทุกที่อะนะคะเขาก็มีขายอยู่ทั่วไป
ค่ะค่ะ อืม
แต่ว่าใส่ใจให้มันมากขึ้นค่ะ
ความสะอาดด้วยเนาะค่ะ
ลูกของเราใช่ ค่ะ
แล้วอย่างงี้น้องแบบมีแบบงอแงไม่ยอมทานข้าวหรือว่าอะไรบ้างไหมคะช่วงที่แบบสักขวบกว่าๆอย่างเงี้ยค่ะ
คนนี้เขาจะกินเก่งค่ะ โชคดีค่ะเขากินเก่งแล้วก็เราก็ช่าง
อืม ค่ะ
มามา
เป็นคนที่มีไอเดีย
ค่ะในการทำเนาะค่ะ
เสริมใช่ค่ะก็จะ อย่างไข่อย่างเงี้ยมันทำได้หลายอย่างเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยเราสังเกตอย่างไข่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไข่เจียวโปรดปรานที่สุดก็คือ
อืม
ไข่ตุ๋นไม่ชอบเราก็สังเกตเขาไปอันไหนเขาชอบ
อ้อ อืมค่ะ
ไข่เจียวเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นโล
อ๋อ
ใจจู
ม้วน
ม้วนใช่
ใช่ไข่ตุ๋นหนูไม่ค่อยชอบใช่ไหมลูกแต่ชอบอะไรไข่เจียวค่ะ
เจียวนะคะก็แต่เพียงแค่ว่าเอาอาหารที่น้องชอบแต่มาดัดแปลงเป็นรูปร่างต่างๆบ้างเพื่อไม่ให้มันน่าเบื่อเนาะแล้วอย่างงี้ทานชอบทานผักบ้างไหมคะ
ค่ะค่ะ ผักเนี่ยกำลังเริ่มค่ะก็คือ
กำลังเริ่มเนาะ
จากที่เขา
หนูชื่อมันอยากจีบ
ไม่อยากกินผักแต่ว่า
อืมค่ะ
วันก่อนก็ขออยากลองชิมอยากกินผักบ้าง
ค่ะเหมือนกับว่าให้เขาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะเด็กบางคนบางทีก็ไม่ได้เริ่มชอบตั้งแต่ช่วงแรกๆอยู่แล้วเราก็
เดี๋ยว ฝันอยู่นี่มา
ฝึก
อ่า
มา
ให้เนาะอาเห็นไหมเก่งมากเลยสีเขียว
ผักอยู่นี่ค่ะ ทีนี้ก็คือผักเนี่ยเราใช้วิธีซ่อนเอานะคะ
อ๋อค่ะ
ซ่อนก็คือไข่ แค่ไข่เจียวนี่แหละค่ะที่เป็นตัวอย่าง
ใจ
อืม
เราก็ใส่ผักใส่ฟักทองใส่อะไรผสมไปเขาจะไม่
เจ้า
อืมค่ะ
เห็น แต่น้องก็จะได้กากใยจากผัก
งานนี้ก็ปรับหมอตา
ใช่ ค่ะ
พอเขาขับถ่ายคล่องใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอาไปแจก
เขาก็จะหิวเขาจะอะไรแบบว่ามัน
ก็อยากกินไปเรื่อยๆแล้วก็
อยากกินไปเรื่อยๆเพราะว่าระบบขับถ่ายดี
อืมค่ะ
เขาก็ จะได้ลองได้อะไรไป
ร่างกายก็แข็งแรงด้วยนะคะอย่างงี้
ค่ะใช่
แล้วมีกิจกรรมไหนที่เป็นกิจกรรมโปรดปรานเลยไหมคะสำหรับน้องอิงจื้อเลย
น้องอิงจื้อชอบขับรถแข่งค่ะ
อ๋อขับรถแข่ง
อะไรที่เป็นรถ
ดีดี แต่เราแสบแบบดี
แม็กควีนค่ะเขาจะชอบมาก
อ๋อแม็กควีนโอ้ยเด็กๆชอบแม็กควีนกันเนาะแล้วอย่างนี้เวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยคุณแม่ได้แบบลองให้น้องมาร่วมทำอาหารบ้างหรือเปล่าคะ
ค่ะค่ะ โอ้โหชอบค่ะชอบ
บอก
อืม
มาม่าทำไมมีชื่อใหม่แบบนี้
ทำอาหารเนี่ย ทำอาหารเขาจะชอบค่ะอิงจื้อทำ
มาม่า
ค่ะ
อะไรเป็นบ้างคะ ตีไข่เป็นค่ะ
อุ๊ยเก่งจังเลย
แล้วก็ เขาจะรู้ว่า เจียวไข่ยังไงทำไมวันนี้พูดแต่เรื่องไข่
อืม
<laughs> ก็คือ
<laughs> ก็อันนี้มันก็เป็นเมนูแรกๆอะเนาะคะใช
ใจเจ้าตัว
่
อ่าตี
ที่ได้
อ๋อตีแบบนี้เลยนะ
แบบนี้อ่าใช่
อืม
แล้วก็เราจะต้องใส่น้ำปลาใส่อะไรเขาก็จะรู้ว่า
มาตัวที่ได้
เรียนรู้เรื่องรสชาติเขาจะรู้ว่า
อืมใช่ค่ะ
ใส่มากเกินไปแล้วนะหม่าม้ามันเค็มนะ
อื
เออน้ำตาลอะไรเขาก็จะทราบค่ะ
มค่ะ ค่ะก็ได้เรียนรู้รสชาติแล้วก็เครื่องปรุงแต่ละชนิดด้วยเนาะเป็นพื้นฐานในการทำอาหารโตไปทำอาหารให้คุณแม่ทาน <chuckles>
ก็คือเรื่องทำครัวเนี่ย ให้เขาทำค่ะก็คือ
ค่ะ
มีดเราอย่าให้เขาจับเราก็หามีดพลาสติก
อ้อใช่น้องได้เรียนรู้ในการทำเนาะ
มา ช่วย หั่นแครอทหรืออะไรมันก็จะเป็นความรู้ได้หลายวิชาค่ะจากการทำอาหาร
อืมค่ะใช่ค่ะเพราะว่าการทำอาหารเนี่ยเราสามารถ นำมาแบบ มาเสริมในการสอนเอาการสอนมาแทรกเข้าไปใช่ค่ะได้เรียนรู้
แทบทุกวิชาค่ะ อยากจะใส่อะไร
คำศัพท์ก็ได้เรียนรู้เรื่องเลขก็ยังได้เลยคณิตยังได้เลยเนาะรสชาติอะไรก็ได้หมดเลยนี่เห็นไหมจ้ำม่ำ <chuckles> ร่างกายแข็งแรงอีกด้วยเห็นไหมคะว่าในเรื่องการเลี้ยงดูลูกเนี่ยความจริงแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเนาะแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพียงแค่ว่าเราใส่ใจนะคะในเรื่องต่างๆนั่นเองเนาะเพื่อแบบว่านำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของแต่ละครอบครัวนั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้เบนต้องขอขอบคุณคุณแม่เจินแล้วก็น้องอิงจื้อมากเลยที่มาร่วมกันแลกเปลี่ยนทักษะและเทคนิคดีๆในการเลี้ยงดูลูกน้อยนะคะเป็นเด็กดีนะลูกนะแล้วก็ร่างกายแข็งแรงนะครับขอบคุณคุณแม่เจินมากเลยค่ะ
ค่ะแข็งแรง ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วก็ติดตามรายการ MAMABEN นะคะได้ทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะในเวลาเดียวกันนี้แล้วเบนจะมีช่วง Special Family ในวันไหนบ้างก็ต้องติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆนะคะกับโครงการ The Venice Park ค่ะแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ